เบิ่งพี่น้อง ชาวบ้านจับกันเองได้นี่ จับเองนะคะ สวยมากเลย เป็นได ยอมรับบ่นี่ ยอมรับฝีมือมากๆ เลย เลิศสะแมนแตน พระพุทธรูปก็มาแล้วจ้า หน้าตักสาม ใหญ่มาก สูงด้วย โอ้ย ชาวบ้านจับกันเองนะนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยละยอมฝีมือเพิ่นเลยเด้อนี่ สวยงามแท้ๆ งามแท้งามว่าเด้อ สาธุนำกัน ได้บุญนำกันพี่น้องเอ้ย พุ่น
ระดับงานพระราชทานพุ่นเด้อเจ้าค่ะ
เห็นบ่ ได้ยินบ่คะ
ฝีมือแบบ
เบ้ย มีใครสนใจบ้านไหนสนใจติดต่อได้นะคะ หนองหล่มซิตี้ค่ะ <laughs> ติดต่อได้ค่ะ ผูกผ้ามัดผ้านะคะ เบ้ย เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดเองค่ะ สวยเลิศสะแมนแตนค่ะ งามอีหลีค่ะ พุ้นล่ะ ฝีมือขนาดเลยค่ะ
ให้เพิ่นยกขึ้นไปอีก
พุ้นล่ะ
ข้อยเห็นหน้ามาหาอันหมวดเด่นมวย ข้อยก็สั่งแม่ ไปรับตาสั่งก่อน
เฮ็ดหยังอีกต่อย
เฮ็ดไอ้ใส่แป้งใส่บักอัน
ข้าวหมก บริการน้ำเขาอยู่
มันคือหยังวะเนี่ย มันคือหยังวะ
รับตาสั่ง
ใส่ข้าวหมก
บ่แม่นใส่ข้าวหมก ใส่แป้งมัน ใส่เป็นแป้งหมกให้มันเป็นสีเหลืองๆ น่ะ
อ๋อ มันคล้ายๆ ขนมเทียนบ่
แม่น
อันเดียวกัน อันเดียวกัน อันเดียวกันละแม่
แล้วก็จะซ้อค่อยทำไม
เนี่ย แม่นเรื่องศาสตร์เนาะแม่เนาะ
เราไปอยู่โดน
พี่น้องเอ้ย ข่อยถืกแซว
ไปอยู่โดนแล้ว
ข่อยถืกแซว
เราไปอยู่โดนแล้ว เราไม่รู้เรื่อง เราลืมแล้ว
ขนมข้าวหมกบ้านเฮาเพิ่นก็ตำเอาเนาะ แต่ไม่กินเนาะ
ว่านี่ก็นี่แป้งแล้วไง
เออ
แป้งมัน
ว่าซั่น
ตัวนี้สิกลับไปเฮาไปอยู่โคกอีกอยู่
มันสมัยใหม่แล้ว
สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อ <laughs> มาเห็นหน้าหมู่เจ้า เห็นหน้าได้บ่นี่ เห็นหน้าได้อยู่เนาะ ลงยูทูบ
บ่ได้ไปขาย
เบิ่งนี่ใส่ข้าวหมกพี่น้อง อย่างสวยงามตามท้องเรื่องเด้อพี่น้องเอ้ย
มีผลเด้อผู้หนึ่งมากเลย
เอาขึ้นมาแล้วออกมาเดี๋ยวขึ้นมา
แล้วสิให้เบิ่งค่ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ อันนี้คือแกงไก่ใส่บัก ใส่ฟักทอง ว่า โอ้ย บ่แม่นฟัก เขาเอิ้นอีหยัง ภาษาไทยเขาเอิ้นอะไร แกงไก่ใส่ฟัก ว่าซั่นเพิ่นว่า บ้านข่อยก็เอิ้นว่าแกงไก่ใส่บักฟักพี่น้อง อันนี้คือตำเครื่องแกงทำอะไรเนาะ
ข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น
น้ำยาข้าวปุ้น ขนมจีนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งไปเทื่อละ โอ้ อย่างร้อนเลยนะคะ ผู้ใดอยากว่านี่เปิดละหิวท้องฮ้องจอกๆ เลยเด้นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่หยัง ใส่หยังนิด ใส่ไก่ค่ะ เป็นได นี่แหละอาหารอันแม่บ้านพากันเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดข้าวต้มขนมมื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มขนม โอ้ มาแล้วเบิร์ด เอา เฮ้ย แม่ครัว แม่ครัว สวัสดีครับ มาถึงเมื่อวาน มาถึงเมื่อวาน เบิ่งพี่น้อง อันนี้ไม่หยังนี่
ต้มปลา ต้มปลา
อันนี้คือต้มปลาจะทำไอ้น้ำขนมจีนพี่น้องเอ้ย กำลังฟดดวงดวงเลย โอ้ ภาษาไทยเขาจะรู้เรื่องไหม ฟดดวงดวงเนี่ย <laughs> นึ่งข้าว โอ้ย อันนี้คือหลังบ้านเด้อพี่น้อง อันนี้หลังบ้านเตรียมงานเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือก็คือเป็นงาน มื้ออื่นโฮมบุญพี่น้อง แล้วก็มีข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนะพี่น้อง โอ้โห มีคุณมานอนเฝ้าครัวให้ด้วยนะพี่น้อง คุณล่ะ โอ้ย ผู้ใดหนาวก็มาฟิงเอาได้นี่ เอาสั้นๆ มาฝากนะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ทีมแม่บ้านข่อยคือละ ทีมแม่บ้าน
กูมักม่อน โอ้ย กูมักเบิ่งคลิปแม่ใหญ่อันสะใภ้ฟินแลนด์
นี่นะ อันนี้เพื่อนห่อข้าวต้มมัด
ใช่ หมู่ข่อยไป
ขนมาบ่ทันหมดอยู่
โอ้โห เอามาทำไมเยอะแยะ
นู่นคนเอามา
โอ้ มันหนักท้ายรถ อยู่นี่ก็เยอะ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มมัด เฮ็ดข้าวต้มมัด ผู้เฒ่าเพิ่นมามัดข้าวต้ม มาที่ก็แบ่งกันไปนะพี่น้อง ข่อยสิ ข่อยเฮ็ดคลิป
มึงไปเก็บเรือเขา อีแม่มึงใส่ทอด อีหยังให้กูเบิ่งคือยัง
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ